จุดนี้นะฮะจุดที่เข้ามาแล้วเราต้องสวมถุงเท้าก่อนเข้านะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเดินที่สะพานกระจกกันนะครับนี่แหลจุดเริ่มต้นเลยตรงนี้จะเป็นโซนกระจกรูปเกือกม้านะฮะมาเกลือเขาเป็นโค้งไปโอ้โหเจ๋งเลย

มาถึงจุดทางออกนะครับนี้จะเป็นทางออกล้วก็เอาแบบถุงเท้ามาเก็บไว้ที่อนก่บนได้ี่กคุให้